SCP-4335 ปีศาจผู้ให้กำเนิด Endder man Minecraft เป็นเกมที่สร้างขึ้นโดยนักออกแบบเกมชาวสวีเดน ชื่อมาคัสเพสสัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ Notch ต่อมาได้พัฒนาขึ้นในนามบริษัทโมแจงสตูดิโอ และล่าสุดก็ได้เข้าร่วมมือกับ Microsoft ในการผลิตเกมออกมาเป็นเวอร์ชัน Windows 10 Minecraft เป็นเกมยอดฮิตที่ขึ้นชื่อเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ผู้เล่นสามารถใช้บล็อกสี่เหลี่ยม จินตนาการโลกเสมือนจริงขึ้นได้ด้วยตัวเอง อย่างไร้ขีดจำกัด และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ไม่เพียงแต่มันจะเสริมจินตนาการด้านการก่อสร้างเพียงเท่านั้น มันยังเปิดโลกจินตนาการด้านความลึกลับ และแอบซ่อนเรื่องราวความหลอนเอาไว้มากมาย ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น เรื่องของ Entity 303 เรื่องราวของ Herobrine หรือเรื่องราวของ Null ตัวละครต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างโดยเจ้าของหรือนักพัฒนาเกมแต่อย่างใด มีแต่ผู้อ้างว่าเคยพบเห็นเท่านั้น เป็นเหมือนเรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ยังไม่มีใครพิสูจน์ให้เห็นชัดๆว่ามันมีตัวตนอยู่จริงๆสักที แต่มีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่ปรากฏตัวแพร่หลายทั่วไปอยู่ภายในเกม และเราก็ได้พบเห็นมันอยู่ในเกมบ่อยๆ แต่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันไม่ได้เป็นตัวละครที่ผู้สร้างเกมสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก มันถูกสร้างโดยผู้อื่น แต่มีความจำเป็นต้องเพิ่มเข้ามาในเกมภายหลัง ด้วยเหตุการณ์บังคับ มันคือ Endder man มอนสเตอร์สีดำ จอมขโมยบล็อกนั่นเอง Endder man ถูกสร้างขึ้นมาด้วยตัวละครลึกลับอีกตัวหนึ่ง ที่ปัจจุบันถูกสถาบัน SCP กักกันเอาไว้ ในระดับคีเทอร์ ชื่อรหัสที่ใช้เรียกมันคือ SCP-4335 SCP-4335 มีลักษณะรูปร่างเหมือนกับตัวละครในเกม Minecraft ที่มีโมเดลเหมือนกับตัวผู้เล่นทั่วไป แต่มี skin สีดำสนิท คล้ายกับนอ รอบๆตัว SCP-4335 มักจะถูกปกคลุมด้วยหมอกควันหนาทึบ และจะมีเส้นระยางยาวๆสีดำยืดออกมาจากร่างกายด้านหลังของมัน มันสามารถใช้เส้นใยเหล่านั้นแทนร่างกายของมันในการยึดจับบล็อกและไอเทมต่างๆ ที่อยู่ห่างจากตัวของมันในระยะ 5 บล็อก แล้วมันก็จะทุบทำลายบล็อกและไอเทมเหล่านั้น เพื่อดูดกลืนเข้าสู่ร่างกายของมัน เพื่อให้ร่างกายของมันเจริญเติบโตขึ้น เดิมทีนั้น SCP-4335 เป็นพลังงานเหนือธรรมชาติที่อยู่ในมิติอื่น มันดำรงชีวิตอยู่ด้วยการดูดกิน ความคิดสร้างสรรค์ของสิ่งมีชีวิต มันส่อหาสิ่งก่อสร้าง และวิทยาการต่างๆเพื่อทำลาย และใช้เป็นพลังงานให้กับตัวมัน มันทำให้ดาวอื่นๆล่มสลายมาแล้วทั่วจักรวาล และถึงคราวที่มันต้องการจะทำลายล้างโลกของเราให้สิ้นซาก มันเดินทางมายังโลกของเราในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2010 ซึ่งในขณะนั้นโลกของเรากำลังตื่นเต้นกับกระแสเกมใหม่มาแรงที่ชื่อว่า Minecraft อยู่พอดี Minecraft เวอร์ชันอัลฟาที่เปิดตัวมาประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นกำลังถูกกล่าวถึงไปทุกสื่อ ว่าเป็นเกมที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีที่สุดตั้งแต่มีการสร้างเกมมา เมื่อ SCP-4335 มาถึงโลก มันก็ได้รับทราบถึงกระแสนี้ ตัวมันเองต้องการที่จะกินและทำลายความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้ว มันจึงสับสน และได้พาตัวเองเข้ามายังโลกของเกม Minecraft แทนที่มันจะเข้ามาสู่โลกปกติภายนอก มันไม่รู้จักเกมคอมพิวเตอร์ ในตอนแรกมันนึกว่าโลกในเกม Minecraft คือโลกอีกใบหนึ่งที่มีอยู่จริง มันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จนผู้พัฒนาเกม Minecraft เริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น SCP-4335 จะอาศัยอยู่ภายในเกม Minecraft โหมดเอาชีวิตรอดเท่านั้น มีความพยายามในการกำจัดมัน โดยการเปิด Creative Mode หรือโหมดสร้างสรรค์ หรือมีการใช้ Command Block เพื่อพิมพ์คำสั่งในการกำจัดมันก็พบว่า ไม่สามารถทำได้ เพราะมันจะย้ายเซิร์ฟเวอร์หนีทันที SCP-4335 สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมาก ประมาณ 0.5 ถึง 5 บล็อกต่อวินาที แต่โดยปกติมันจะไม่ค่อยเคลื่อนไหว มันจะใช้เส้นระยางสีดำของมันทุบบล็อก สิ่งของและวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในช่วง 5 บล็อกใกล้ตัวมัน แล้วจับไอเทมที่ได้มาจากการทุบบล็อกเข้าไปในกลุ่มควัน และในตัวของมันเพื่อกลืนกินเป็นอาหาร ในระหว่างที่มันกำลังกินไอเทม ร่างกายของมันก็ยังคงมีขนาดเท่าเดิม แต่เมื่อมันหยุดกินไอเทมแล้ว หลังจากนั้นภายใน 10-15 วินาที ร่างกายของมันจะเติบโตใหญ่ขึ้นตามระดับของไอเทม ยิ่งไอเทมนั้นเป็น rare item หรือไอเทมที่หายากมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ตัวของมันมีขนาดใหญ่เร็วขึ้นมากเท่านั้น วิธีการที่ผู้เล่นจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของมันได้ ต้องโยนไอเทมให้มันกินตลอดเวลา ไม่ให้มันมีเวลาพักเกินกว่า 10-15 วินาที จะทำให้ขนาดตัวของมันคงที่ หรืออีกวิธีหนึ่ง หากร่างกายของมันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้ว ก็ต้องใช้ Ender Pearl หรือไข่มุก Ender โยนใส่ตัวมันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตัวของมันมีขนาดหดเล็กลงเป็นปกติ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะ SCP-4335 มันจะกินเพื่อเพิ่มขนาดตัวของมันตลอดเวลา และ Ender Pearl ก็ยังเป็นไอเทมหายากในเกม กว่าจะได้มาต้องสังหาร Endder man ให้ตายเสียก่อน การที่จะรวบรวม Ender Pearl ให้ได้มากพอที่จะควบคุมมันได้ จึงเป็นเรื่องยากมากที่จะควบคุมมันด้วยวิธีการนี้ และเมื่อ SCP-4335 ขยายร่างของมันจนใหญ่ถึงขนาด 500 บล็อก มันก็จะย้ายออกจากเซิร์ฟเวอร์เดิม เพื่อไปทำลายเซิร์ฟเวอร์ใหม่ต่อไป เมื่อมันเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ บล็อกรอบๆตัวของมันในขอบเขต 50 บล็อก จะถูกระเบิดทำลายทันที ผู้พัฒนาเกมเริ่มรับรู้ความผิดปกติที่เกิดขึ้น และพยายามหาทางแก้ไข เพราะมันได้สร้างความปั่นป่วนให้แก่ผู้เล่นเกมอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่ไม่เพียงเท่านั้น มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเฉพาะภายในเกม แต่ผู้เล่นเกมก็ได้รับผลกระทบที่อันตรายมากด้วยเช่นกัน เมื่อใดก็ตามที่มีผู้เล่นเกม Minecraft ได้เข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับมัน และได้พบเห็น SCP-4335 แล้วบังเอิญเผลอไปจ้องตากับมัน ผู้เล่นจะได้รับอันตรายทางระบบประสาทอย่างรุนแรง ทำให้เกิดอาการหลอนทางจิต ได้ยินเสียงและได้เห็นภาพหลอนตลอดเวลา SCP-4335 สามารถใช้วิธีการสื่อสารทางโทรจิตกับผู้เล่นได้ แม้ว่าตัวของมันจะอยู่ในโลกของเกม Minecraft แต่มันสามารถได้ยินคำพูดที่ผู้เล่นเกมพูดจากโลกภายนอก แล้วตัวมันเองก็โต้ตอบ สื่อสารออกมาทางโทรจิต มันทำให้ผู้เล่นเกมกลายเป็นคนเสียสติไปแล้วเป็นจำนวนมาก มันติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ จนบัดนี้มันเริ่มรู้แล้วว่า โลกที่มันอยู่นั้นเป็นเพียงโลกสมมุติ และเป็นเพียงเกมที่มนุษย์สร้างขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่โลกมนุษย์จริงๆ เมื่อมันรู้อย่างนั้น มันจึงรีบหาทางออกมาจากโลกของเกม เพื่อเข้ามาอยู่ในมิติโลกแห่งความเป็นจริง และหวังจะทำลายล้างโลกให้สิ้นซากตามเป้าหมายเดิมของมัน มันจึงสร้าง Endder man ขึ้นมา เพื่อเป็นผู้ช่วยของมันในการรื้อทำลายบล็อก Endder man จึงได้ออกมาอาละวาดไปทั่วทุกเซิร์ฟเวอร์ในตอนนั้นนั่นเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงเกินกว่าที่ผู้พัฒนาเกมจะรับมือไหว ทางสถาบัน SCP ทราบเรื่องราวเหล่านี้จึงรีบยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือทันที สถาบัน SCP ส่งผู้เชี่ยวชาญและสุดยอดนักเล่นเกมฝีมือดี เข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ที่มันอาศัยอยู่ แล้วทำการวางบล็อกเพื่อก่อสร้างสถานที่กักกัน ขังมันให้ติดอยู่ แต่ในเพียงโลกของเกม ไม่ให้ออกมาสู่โลกภายนอกได้ สถาบัน SCP ได้ค้นพบจุดอ่อนของ SCP-4335 ว่า เมื่อใดก็ตามที่มีไอเทมอยู่ใกล้มันในระยะ 5 บล็อก มันจะจับกินทันที และในระยะช่วงเวลาที่มันกินอาหารนั้น ร่างกายของมันจะยังไม่เจริญเติบโต แต่หลังจากที่มันหยุดกินไปแล้ว 10-15 วินาที ร่างกายของมันจะเข้าสู่กระบวนการสร้างร่างกายให้ขยายใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะหยุดไม่ให้มันเจริญเติบโตก็คือหาไอเทมให้มันกินอยู่ตลอดเวลาภายในระยะเวลาไม่เกิน 10-15 วินาที เพื่อให้มันหลงติดกับดักการกิน วนไปไม่รู้จักจบจากสิ้น จนมันไม่มีเวลาให้ร่างกายได้เผาผลาญพลังงานขนาดตัวของมันก็จะเท่าเดิม สถานที่กักกันของมันได้ออกแบบให้มีน้ำล้อมรอบ เพราะ SCP-4335 จะไม่สามารถลงน้ำได้ และสร้างระบบฟาร์มไอเทมอัตโนมัติ โดยการสร้าง monster ในห้องมืด และสังหาร monster ให้ไอเทม drop ลงไปในน้ำ และลำเลียงไปให้มันกินทุกๆ 10-15 วินาที นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง กรณีที่มันหลุดลอดออกมา โดยมีการติดตั้งเพดาน เก็บกักลาวาเอาไว้ พร้อมกับระเบิด TNT ที่พร้อมจะจุดระเบิดด้วยวงจรเลสโตน ให้ลาวาไหลท่วมลงมาใส่มัน แต่ลาวาก็ยังไม่สามารถสังหารมันได้ ทำได้เพียงแค่ให้มันได้รับการบาดเจ็บ เพื่อเป็นการถ่วงเวลาสำหรับการซ่อมแซมสถานที่กักกันเท่านั้น และในเซิร์ฟเวอร์นั้นจะมีการสร้างพื้นที่โดยรอบสถานที่กักกัน ให้มีสภาพเหมือนปกติในเกมทั่วไป แต่จะมีการก่อสร้างสถานที่ต่างๆ ให้ผู้เล่นเกมที่หลงเข้าไปสามารถป้องกันตัวเองได้ โดยจะมีการสร้างฟาร์มอาหาร โรงเก็บของ และส่วนเก็บข้อมูลใส่ไว้ในหนังสือ เพื่อเป็นคู่มือในการเอาชีวิตรอดในเกม หากต้องเจอกับมัน สถาบัน SCP มั่นใจว่าระบบการกักกัน SCP-4335 ที่สร้างขึ้นมีประสิทธิภาพ และสามารถหยุดยั้งไม่ให้มันออกมาสู่โลกภายนอกได้ จึงเจรจาต่อรองให้ทางบริษัทโมแจง ยินยอมให้กักกันมันไว้ในเกม และปิดบังไว้เป็นความลับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเอามันไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ดี และเป็นการศึกษาวิจัย แต่อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถปิดเป็นความลับต่อไปได้ นั่นก็คือ Endder man ทันทีที่ SCP-4335 ได้ปลดปล่อย Endder man ออกมา เพื่อให้เป็นผู้ช่วยมันในการทำลายบล็อก มันได้ปรากฏตัวไปทั่วทุกเซิร์ฟเวอร์ จนคนทั่วโลกได้เห็นมันเข้าแล้ว สถาบัน SCP ไม่สามารถตามไปลบความทรงจำทุกคนได้ จึงขอให้บริษัทโมแจง ปล่อยให้ Endder man ยังคงอยู่ในเกมต่อไป และปล่อยให้ผู้เล่นทั่วโลกเข้าใจว่า Endder man คือ monster ตัวใหม่ที่ทางผู้พัฒนาเกมได้ตั้งใจอัปเดตขึ้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วน SCP-4335 ก็ถูกกักกันเอาไว้ด้วยมาตรการสูงสุด และต้องคอยระวังป้องกันไม่ให้ผู้เล่นคนใดเผลอไปทำลายที่กักกัน และปลดปล่อยมันออกมา Axolotl เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำประเภทสลาแมนเดอร์ชนิดหนึ่ง บางคนก็เรียกเจ้าตัวนี้ว่าหมาน้ำ หมาน้ำเม็กซิโก หรือสลาแมนเดอร์เม็กซิโก ถิ่นที่อยู่ของ Axolotl จะพบได้เฉพาะทะเลสาบ หรือพื้นที่ชุ่มน้ำใกล้กับกรุงเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโกเท่านั้น จุดเด่นของ Axolotl ที่ทำให้มันต่างจากสลาแมนเดอร์ทั่วไปก็คือ มีพู่เหงือกออกมาอยู่บริเวณส่วนข้างหัว ซึ่งเป็นอวัยวะช่วยในการหายใจ ซึ่งติดตัวมาตั้งแต่ฟักออกจากไข่ แล้วก็ไม่หายไปเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจำพวกอื่น อย่างเช่น กบ หรือสลาแมนเดอร์ชนิดอื่น ที่จะมีพู่เหงือกในขณะที่มันเป็นลูกอ๊อดเท่านั้น สิ่งมหัศจรรย์อีกประการหนึ่งของ Axolotl ก็คือ เป็นสัตว์ที่สามารถเยียวยารักษาตัวเองได้ เมื่ออวัยวะไม่ว่าส่วนใดของร่างกายขาดหายไป จะสามารถซ่อมแซมและงอกใหม่ได้ ทั้งอวัยวะภายนอก หรืออวัยวะสำคัญภายในของร่างกาย เช่น หัวใจ ปอด Axolotl มีความยาวเต็มที่ประมาณ 30 เซนติเมตร แต่โดยทั่วไปมีขนาดประมาณ 15 เซนติเมตร อาศัยอยู่ในน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิไม่เกิน 20 องศาเซลเซียส มีอายุยืนยาวประมาณ 15 ปี Axolotl กินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น ปลาขนาดเล็ก กุ้ง หอย และไส้เดือน ด้วยลำตัวและรูปร่างที่แปลกประหลาดน่ารัก เหมือนลูกมังกรตัวเล็กๆ แถมยังมีสีผิวแตกต่างกันอย่างหลากหลาย เช่น สีน้ำตาลเข้ม สีดำ สีส้ม สีขาว ปัจจุบัน Axolotl จึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของผู้ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆอีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ Axolotl เป็นสัตว์ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักในหมู่เด็กๆมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อ Minecraft อัปเดตเวอร์ชัน 1.17 และเพิ่มตัวละคร Axolotl เข้ามาในเกม Axolotl จะเกิดบนบล็อกดินเหนียวในถ้ำประเภท Lush Cave เท่านั้น ในเกมจะมีสีทั้งหมด 5 สีได้แก่ สีชมพู สีน้ำตาล สีทอง สีฟ้า และมีสีที่หายากที่สุดก็คือ สีฟ้าอมม่วง Axolotl กลายเป็นขวัญใจในหมู่ผู้เล่นเกม Minecraft ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากจะนำมาเลี้ยงเอาไว้เพื่อความสวยงามแล้ว Axolotl ยังถูกใช้เป็นกองกำลังโจมตีทางน้ำได้อย่างดี โดยจะโจมตีสัตว์น้ำแบบไม่เลือกหน้า ยกเว้นเต่า โลมา และพวกเดียวกันเอง ในเกม เมื่อ Axolotl บาดเจ็บ มันสามารถแกล้งตาย เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ตัวอื่นมาโจมตีมัน จากนั้นมันก็จะฟื้นฟูตัวเอง แล้วค่อยกลับมาสู้ต่อไปได้ Axolotl ยังเป็นสัตว์ที่อยู่ในความเชื่อและเป็นตำนาน เรื่องเล่าของผู้คนในแถบประเทศเม็กซิโก ซึ่งเล่าว่า Axolotl นั้นเดิมทีแล้วเป็นหนึ่งในบรรดาเทพเจ้า ชื่อว่าเทพโซลอตเป็นเทพเจ้าแห่งไฟและฟ้าผ่า รูปร่างของเทพ Axolotl นิยมวาดภาพหรือปั้นให้มีหัวเป็นรูปสุนัข ส่วนเทพโซลอตเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย และเป็นพี่น้องฝาแฝดกับเทพเควซันโคตหรือเทพเจ้างูขนนก ซึ่งเป็นเทพแห่งสายลมและสติปัญญา สำหรับเทพเควซันโคตช่องของเราได้นำเสนอไปแล้วในคลิป SCP-4959 ไดโนเสาร์ซอมบี้ หากใครยังไม่ได้ดู สามารถดูได้ตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ สรุปสั้นๆก็คือ เทพเควซันโคตเป็นเทพที่ให้กำเนิดมนุษย์ในยุคปัจจุบัน และมักจะทำสงครามกับพี่น้องฝาแฝดนั่นก็คือ เทพโซลอตอยู่บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่ง ทั้งสองได้เกิดการต่อสู้กัน จนส่งผลให้เกิดมหาภัยพิบัติทางธรรมชาติทำให้มนุษย์ต่างล้มตายกันจนหมดโลก เทพเควซันโคตจึงต้องลงไปยังเมืองนรก เพื่อนำกระดูกของมนุษย์มาสร้างเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบันขึ้นมาอีกครั้ง ตำนานยังกล่าวอีกว่า มีครั้งหนึ่งที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดับไป ทำให้เหล่าทวยเทพต้องช่วยเหลือมนุษย์ด้วยการมารวมตัวกันอยู่รอบกองไฟ เพื่อทำพิธีสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นมาใหม่ โดยเทพทั้งหลายจะต้องยอมสละชีพ โดดเข้ากองไฟเพื่อเป็นเชื้อเพลิง ในการสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เทพหลายองค์กระโดดเข้าสู่กองไฟเพื่อเป็นเชื้อให้เกิดธาตุใหม่ๆขึ้นมา แต่เทพโซลอตไม่ยอมสละชีพทำให้เทพเควซันโคตผู้เป็นฝาแฝดโกรธมาก จึงพยายามจับตัวเทพโซลอตมาบังคับให้สละชีพให้ได้ เทพโซลอตจึงต้องหนีด้วยการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เพื่อหลบไปซ่อนตัว จนกระทั่งเมื่อไปถึงทะเลสาบโซชิมิโกในกรุงเม็กซิโกซิตี้ ก็ได้แปลงกายเป็น Axolotl และกระโดดหนีลงไปในน้ำ เทพเควซันโคตจึงไว้ชีวิตผู้เป็นแฝดของตน แต่ก็ยังลงโทษด้วยการสาปให้เทพโซลอตกลายเป็นปีศาจน้ำที่มีชื่อว่า Axolotl ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในโลกของ SCP ก็มีการบันทึกเรื่องราวความมหัศจรรย์เกี่ยวกับ Axolotl เอาไว้เช่นกัน เริ่มกันที่ตัวแรก SCP-3950 เป็น Axolotl สายพันธุ์ซาลาแมนเดอร์เม็กซิกัน ยาวประมาณ 60 เซนติเมตร มีจำนวนทั้งหมด 13 ตัว ตามปกติ Axolotl ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่สามารถเยียวยารักษาบาดแผลตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ความพิเศษของ SCP-3950 ทั้ง 13 ตัวก็คือ มีอัตราการฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บที่มีมากกว่า Axolotl ทั่วไปถึง 50 เท่า ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลที่อยู่ทั่วร่างกายทุกกรณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณขาหลัง ศีรษะ และเหงือก ก็สามารถรักษาตัวเองได้ให้หายได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ SCP-3950 ยังสามารถอยู่บนบกได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่เสียชีวิต แต่คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้กลับกลายเป็นภัยร้ายต่อพวกมันเอง เมื่อมีมนุษย์ใจบาป เห็นความสามารถของมันจึงบังเกิดความโลภและพยายามนำตัวมันมาใช้ประโยชน์ สถาบัน SCP ได้ให้การช่วยเหลือ SCP-3950 ทั้ง 13 ตัวจากชายที่มีชื่อว่า ชอน มิลลิแกน เขาเล่าว่า ในขณะที่กำลังล่าสัตว์ตามแม่น้ำ เขาพบ Axolotl ขนาดใหญ่หลายตัว เขาจึงใช้ปืนยาวยิงใส่ แล้วก็พบความมหัศจรรย์ก็คือ พวกมันสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว จึงไล่ตามจับมาจนได้ทั้งหมด 13 ตัว และจัดเก็บไว้ในโรงเก็บของในสวนของเขา จากนั้นมาริแกนก็ได้นำ SCP-3950 มาจัดการแสดงเป็นคณะละครสัตว์ผาดโผนที่มีชื่อเรียกว่า Full Throttle Axolotl เขามักนำมันมาสวมชุดยาง แล้วจัดแสดงด้วยการโชว์วิธีการทรมานต่างๆ อย่างเช่น เผาด้วยไฟราดด้วยน้ำมัน ให้คนปามีดใส่ หรือวิธีพิสดารมากมาย แล้วก็เก็บค่าเข้าชม จากกลุ่มคนที่ชอบดูสัตว์แปลก ผลสุดท้ายด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบัน SCP และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับมาริแกนในข้อหาทารุณสัตว์ ส่วน SCP-3950 ทั้งหมด 13 ตัวนั้น ได้รับการกักกันไว้ภายในถังน้ำจืดขนาดใหญ่ และให้อาหารเป็นไส้เดือนวันละ2 ครั้ง รวมถึงมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ใกล้เคียงกับแหล่งน้ำธรรมชาติ และเน้นย้ำไม่ให้เจ้าหน้าที่สถาบัน รบกวนหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวให้น้อยที่สุด เพื่อให้พวกมันได้รับการพักผ่อน และพักฟื้นอย่างเต็มที่ ปัจจุบัน SCP-3950 ถูกจัดให้อยู่ในระดับ U ขีด ตัวต่อไปตัวที่ 2 SCP-1371 เป็น Axolotl Salamander หูฝอย ผิวสีขาวตาดำ หรือ Leucistic Axolotl SCP-1371 เป็น Axolotl ที่ยังโตไม่เต็มวัย และดูเหมือนว่าร่างกายของมัน ไม่มีการเปลี่ยนสภาวะร่างกายตามอายุ และสามารถทนต่อสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้มากกว่า Axolotl ทั่วไป แต่ที่มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือ SCP-1371 สามารถลอยอยู่กลางอากาศ และสามารถแหวกว่ายเหนือพื้นดินได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยสามารถบินได้สูงถึง 50 เมตร แต่โดยทั่วไปมันมักจะชอบอาศัยอยู่ระดับพื้นดิน และลอยเหนืออากาศได้ไม่เกิน 1 เมตรเท่านั้น และในขณะที่ SCP-1371 กำลังลอยอยู่ในอากาศ ห้ามไม่ให้ผู้ใดจับและลูบ หรือสัมผัสโดนตัวมันอย่างเด็ดขาด เพราะ SCP-1371 จะสะท้อนกลับแรงที่มากระทบต่อตัวมันในทันที หาก SCP-1371 ถูกกดด้วยแรงหรือถูกเตะ ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าใดก็ตาม ก็จะส่งคืนแรงดังกล่าวสวนทางกับทิศที่ถูกกด โดยแรงที่ถูกส่งนั้นจะมีแรงถีบที่สูงมากกว่า แรงที่ถูกกระทำในครั้งแรกเสมอ ลักษณะคล้ายกับการเด้งของลูกบอล มีอยู่ครั้งหนึ่ง สถาบัน SCP ได้อนุมัติให้ทดลองคุณสมบัติของ SCP-1371 ในสถานที่โล่งแจ้ง เพื่อทดลองว่ามันสามารถส่งแรงสะท้อนกลับได้สูงสุดเท่าใด SCP-1371 ถูกผูกติดกับเครื่อง GPS ติดตามตัว ระบุตำแหน่งเอาไว้ นักวิจัยคนหนึ่งของสถาบันได้รับคำสั่งให้จับตัว SCP-1371 ออกมาจากตู้ แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อ SCP-1371 ตกใจ และใช้ปากงับนิ้วของนักวิจัยเอาไว้ นักวิจัยจึงสะบัดมืออย่างรุนแรง เพื่อให้นิ้วของเขาหลุดออก แรงสะบัดนั้นส่งแรงสะท้อนกลับอย่างมหาศาล เป็นผลให้ SCP-1371 พุ่งขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วสูง ถึงขนาดทำให้นิ้วของนักวิจัยคนนั้นขาดออก ส่วน SCP-1371 นั้น พุ่งออกไปด้วยความสูง 47 กิโลเมตรจากพื้นดิน เป็นเวลาถึง 30 นาที และพุ่งเข้าไปในชั้นอวกาศสตราโตสเฟียร์และค้างอยู่อย่างนั้น 16 ชั่วโมง SCP-1371 จึงค่อยๆลอยลงมาสู่พื้นดิน ณ ตำแหน่งเดิมที่มันถูกทำให้พุ่งขึ้นไป หลังจากนั้นทางสถาบันจึงสั่งระงับ ไม่ให้มีการทดลองใดๆกับ SCP-1371 อีกเลย ปัจจุบันสถาบัน SCP ให้ SCP-1371 ถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ ตัวต่อไปตัวที่ 3 ตัวสุดท้าย SCP-2454 เป็น Axolotl ขนาดยักษ์จำนวน 12 ตัว แต่ละตัวนั้นมีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์ Axolotl ดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัด ขนาดความยาวอยู่ระหว่าง 4-6 เมตร และกลุ่มของ SCP-2454 ยังเป็น Axolotl ที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายอย่างมาก รูปร่างของพวกมันจะมีความแตกต่างจาก Axolotl ทั่วไปบางส่วน โดยมีวิวัฒนาการส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้น เช่น มีปีกเล็กๆงอกออกมาจากส่วนหลัง ซึ่งดูเหมือนจะเล็กจนไม่สามารถใช้งานได้ เหมือนกับมีไว้ประดับแค่นั้น แต่ว่ามันก็สามารถทำให้ SCP-2454 บินได้อย่างน่าอัศจรรย์ SCP-2454 สามารถบินได้เร็วมากกว่า 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะบินสูงในระดับไม่เกิน 5 กิโลเมตร ในขณะบิน SCP-2454 จะสร้างฟองอากาศอุ่นรอบตัว ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้พวกมันปลอดภัย SCP-2454 สามารถพ่นเปลวไฟขนาดเล็กออกจากปากได้ แต่เปลวไฟนี้ไม่ค่อยร้อนพอที่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิตได้มากมายนัก และสลายไปอย่างรวดเร็ว SCP-2454 มักใช้เปลวไฟนี้เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นเท่านั้น นอกจากนี้ SCP-2454 ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าอ่อนๆตามร่างกายได้ ซึ่งดูเหมือนว่าไม่อันตรายนัก และจะใช้เพื่อการส่งเสียงสำหรับการสื่อสารเท่านั้น SCP-2454 มีความฉลาดและสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้เกือบทั้งหมด สามารถสื่อสารขั้นพื้นฐานได้ โดยจะใช้ภาษาท่าทางเหมือนกับการเล่นละครใบ้ หรือบางครั้งก็จะใช้แท่งไม้ขนาดใหญ่วาดเป็นภาพลงบนพื้น เมื่อต้องการสื่อสารกับมนุษย์ SCP-2454 มีความเป็นมิตรต่อมนุษย์ และมักจะชอบให้มนุษย์ขี่พวกมัน พวกมันจะชอบพามนุษย์บินขึ้นฟ้า และโฉบไปโฉบมาอย่างน่าหวาดเสียว SCP-2454 ได้รับการค้นพบในบ้านของแอนสโตมาเมรินัม และจากการสอบสวนเธอได้บอกว่าเธอได้เลี้ยงพวกมันเอาไว้ เพราะเธออยากมีมังกรเป็นเพื่อน เหมือนเจ้าเขี้ยวกุดในการ์ตูนเรื่อง How to Train Your Dragon หรืออภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรนั่นเอง เธอบอกว่าเธอใช้อาหารสุดพิเศษและเวทมนต์เล็กน้อย ในการสร้าง Axolotl ธรรมดาให้กลายเป็นมังกรขึ้นมา ปัจจุบัน SCP-2454 ได้รับการกักกันไว้ในระดับยูคิด และสถาบัน SCP ก็ได้ทำความตกลงจ้างให้แอนสโตมาเมรินัมผู้สร้างพวกมันขึ้นมา ให้อยู่คอยดูแลและเลี้ยงบรรดา SCP-2454 ทั้ง 12 ตัวเอาไว้ ภายในสถาบันวิจัยของ SCP และนี่ก็คือเรื่องราวของ Axolotl เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs>